ครับเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ พี่น้องนะครับ มาพากันพี่น้องมาเบิ่งเขาหดน้ำกัน ส่ายอยู่เบิดคืนก็บ่เหนื่อยพี่น้องนะครับ เบิ่งเอาโลดเนาะ ส่ายดิกๆๆๆ อยู่เบิดคืนก็บ่เมื่อยเพิ่นว่านะครับ เปิดถิ่มไว้เลยพี่น้อง บ่ต้องใส่สายยางฉีด นี่นวัตกรรมใหม่เพิ่นว่าซั่น เอาไปหดแปลงผักเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอาไปหดอันหยังก็ ไอ้ถั่ว ไปหดหัวหอมอยู่บ้านเฮา นะครับ ปล่อยทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งนี่ชุ่มเลยพี่เนาะ ชุ่มฉ่ำเลยล่ะ ปล่อยไปชั่วโมงหนึ่งนี่พี่น้องนะครับ โอเคครับ